สะเทือนไปทั้งเกาหลีเลยค่ะ ดาราดังแห่ออกมาแฉเบื้องหลังหนัง Real ทำคิมซูฮยอนขยับตัวยากแล้ว จากเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ต้นสังกัดของคิมซูฮยอนอย่าง GoldMedalist ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ กรณีข้อถกเถียงเกี่ยวกับฉาก สิบแปด บวก ของนักแสดงและอดีตไอดอลผู้ล่วงลับซอลลี่ในภาพยนตร์เรื่อง Real ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด จึงกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังเกิดกระแสกล่าวหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างคิมซูฮยอนและคิมแซรนในช่วงวัยเยาว์ซึ่งกระแสดังกล่าวนะคะก็เริ่มร้อนแรงขึ้นเมื่อพี่ชายของซอลลี่ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำ Real โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าบทภาพยนตร์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในขณะถ่ายทำมีการใช้ตัวแสดงแทนหรือไม่และกระบวนการถ่ายทำมีความโปร่งใสเพียงใดค่ะพี่ชายของซอลลี่เผยว่าเขาในฐานะคนในครอบครัวที่ต้องการรู้ความจริงพร้อมตั้งคำถามสำคัญสามข้อโดยระบุว่าในตอนแรกทีมงานอ้างว่าตัวแสดงแทนไม่สามารถเข้าฉากได้เนื่องจากป่วยแต่ต่อมากลับพบว่าบุคคลดังกล่าวอยู่ในกองถ่ายจริงในแถลงการ GoldMedalist เนี่ยชี้แจงว่าซอลลี่ได้รับทราบเนื้อหาของบทรวมถึงฉากที่มีความโจ่งแจ้งและเปลือยเปล่าอย่างชัดเจนก่อนเข้ารับบทและได้ให้ความยินยอมอย่างเป็นทางการแล้วทางนี้นะคะไม่มีการใช้ตัวแสดงแทนในฉากของซอลลี่แต่มีการใช้ stand-in สำหรับการเตรียมมุมกล้องและเทคนิคเท่านั้นต้นสังกัดยังระบุว่าบทบาทซงยูฮวาซึ่งซอลลี่รับบทนั้นมีฉาก สิบแปด บวกเป็นส่วนสำคัญตั้งแต่แรกและข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยกับทั้งนักแสดงและต้นสังกัดของซอลลี่แล้วพร้อมมีการส่งบทเวอร์ชั่นที่มีฉากเตียงนอนรวมถึงภาพอ้างอิงแนบให้ด้วยค่ะในช่วงเวลานี้ชื่อของนักแสดงหญิงจากภาพยนตร์ Real หลายคนกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งทั้งซอลลี่ฮันจีอึนและซูจีโดยเฉพาะซูจีที่เคยรับบทรับเชิญในเรื่องในฐานะช่างศักดิ์มีการเปิดเผยว่าแม้จะมีเวลาออกจอเพียงห้าวินาทีแต่เธอถูกแต่งหน้ารอยสักทั่วร่างกายและมีฉากสูบบุหรี่โดยคิมซูฮยอนเคยกล่าวในบทสัมภาษณ์ว่าเธอมาถึงกองถ่ายก่อนถ่ายจริงหกชั่วโมงแต่กลับบอกผมว่าไม่มีใครบอกว่าจะต้องทำแบบนี้จึงทำให้ผมรู้สึกผิดชาวเน็ตนะคะก็แสดงความไม่พอใจโดยระบุว่าซูจีมีภาพลักษณ์รักแรกแห่งชาติในตอนนั้นทำไมถึงมาแจ้งเธอในวันถ่ายและภาพลักษณ์ของนักแสดงหญิงเป็นเรื่องสำคัญการไม่แจ้งรายละเอียดอย่างเหมาะสมเป็นการไม่ให้เกียรติกันอย่างยิ่งฮันจีอึนอีกหนึ่งนักแสดงใน Real ค่ะเคยให้สัมภาษณ์ในปี สองพันสิบแปด ว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจอย่างหนักโดยระบุว่าฉันยังไม่เยียวยาจากความเจ็บปวดจาก Real ตอนเริ่มเล่นเรื่องแรมแพนมันยากมากแต่แรมแพนก็ช่วยให้ฉันฟื้นตัวได้ทางนี้ฉากของฮันจีอึนส่วนใหญ่ถูกตัดออกจากภาพยนตร์เหลือไว้เพียงฉากเปลือยเปล่าและก็ฉากบนเตียงค่ะขณะเดียวกันอดีตผู้กำกับดั้งเดิมของ Real อย่างอีจองซอฟก็ออกมาเคลื่อนไหวบนโซเชียลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมโดยโพสต์ข้อความย้อนถึงการถูกปลดจากตำแหน่งกลางคันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องนั้นไม่ใช่ความผิดของอีจองซอฟแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่และระบุว่าเขาถูกกันออกจากกระบวนการคัดเลือกนักแสดงตั้งแต่แรกโดยเขาเพียงได้พบกับนักแสดงที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย แปด คนเท่านั้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเมื่อมีผู้ใช้ถามถึงฉากเปลือยใน Real ว่าซอลลี่ถูกบังคับหรือไม่อีจองซอฟตอบว่าเขาไม่มีอำนาจพูดแทนเพราะไม่ได้รับเครดิตในฐานะผู้กำกับและระบุว่า เขาเองก็ไม่สามารถเข้าเซตถ่ายทำได้ตามคำสั่งของโปรดิวเซอร์ ซึ่งหลังการเสียชีวิตของคิมแซรนเมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อีจองซอบได้เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ทั้งโพสต์ข้อความลึกลับ และวิพากษ์วิจารณ์ GoldMedalist อย่างหนัก โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมเขาเขียนว่า เขาควรเริ่มต้นด้วยการขอโทษผู้เสียชีวิต เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ใช่หรือ และเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมเขาระบุว่า ผมไม่เคยวางแผนเปิดวงใคร ผมแค่พูดในสิ่งที่ผมรู้สึกเท่านั้น